การเกษตรที่จะเลี้ยงชาวโลกประชากรโลกได้จริงๆเนี่ย เราจะต้องกลับมาสู่การเกษตรที่ อิงกับระบบของธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะธรรมชาติทำงานหนักอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็จะทำงานน้อยลงเราไม่ต้องไปแทรกแซงธรรมชาติ ฉะนั้นการเกษตรที่จะเลี้ยงชาวโลกได้เนี่ย จะต้อง ไม่ลงทุนมาก ไม่ทำงานมากไม่ใช้สารเคมีและก็ ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เทคโนโลยีที่เหมาะสมก็คือเทคโนโลยีที่เราควบคุมได้จัดการได้ ไม่ใช่เทคโนโลยีราคาแพงที่เราทำเองไม่ได้ ดังนั้นวันนี้เราซื้อรถ แทรกเตอร์ขนาดใหญ่คันหนึ่ง มันอาจจะ เป็นมูลค่าที่มหาศาลมากแม้ว่าเราจะทำนา มากกว่า10 ปีเรายังไม่ได้เงินพอที่จะจ่าย ค่า รถแทรกเตอร์คันนั้นเลย ฉะนั้นถ้าเราทำรถไถนาขนาดเล็ก ด้วยวัสดุง่ายๆจากเครื่องจักรเครื่องยนต์ง่ายๆ ที่ไม่แพงไม่ซับซ้อนเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนถูกลงมากทีเดียว และ ถ้าหากว่าเรามาทำเกษตรแบบ ที่ อิงระบบธรรมชาติก็คือการปลูกที่หลากหลายไม่ได้ปลูกพืชชนิดเดียวอย่างที่เราทำอยู่ในวันนี้ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้ผลผลิตที่หลากหลาย ปกติแล้วคนปลูกพืชชนิดเดียวปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย มันง่ายในการตลาดง่ายในการผูกขาดนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาจึงส่งเสริมให้เราปลูกแต่ข้าวอย่างเดียวปลูกแต่อ้อยอย่างเดียวปลูกข้าวโพดอย่างเดียว เพราะมันง่ายในการตลาดง่ายในการผูกขาด แต่คนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่เกษตรกร เพราะเมื่อเขา ผูกขาดปุ๊บเนี่ยเราก็จะอยู่ไม่ได้เขาจะกดราคาลงทำให้เราอยู่ไม่ได้ ดังนั้นถ้าเรามาปลูกหลากหลายมีพริกมีมะเขือมีมะม่วงมีฝรั่งมีมะพร้าวมีข้าวมีอ้อยมีข้าวโพดมีนั่นมีนี่หลากหลายขึ้นมาเนี่ย มันจะผลิตได้เยอะมากแม้ว่าแต่ละอย่างจะผลิตได้น้อยแต่มันรวมๆกันมันจะได้เยอะ ทีเนี้ยอย่างน้อยๆที่สุด เราก็จะไม่ได้ซื้ออาหาร เพราะเราจะกินทุกอย่างที่เราปลูก แต่ถ้าเราปลูกอ้อยอย่างเดียวเนี่ยเราจะไม่กินอ้อยเลย แต่เราขายอ้อยได้ถูกมากและเอาเงินน้อยนิดที่เราได้จากการขายอ้อยเนี่ยไปซื้ออาหารกิน นี่มันจึงทำให้เกิดความยากจนเกิดความขาดแคลนขึ้นมา ถ้าหากว่าเราปลูกหลากหลาย ขึ้นมาเนี่ยแต่ละอย่างมันก็จะดูแลกันเองลดโรคลดแมลงลดงานอะไรต่างๆลงเรื่อยๆในอนาคต และการปลูกหลากหลายเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง ทำตลาดที่ไกล เราต้องคิดถึงตลาดในท้องถิ่น ชุมชนที่ใกล้ที่สุด ถ้าเรากลับมา ปลูกหลากหลายแล้วก็มาคิดถึงตลาดชุมชนตลาดท้องถิ่นมากขึ้นเนี่ย มันจะลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูงมาก การผูกขาดจะลดน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะมันหลากหลายคนจะมาผูกขาดไม่ได้เลย และมันจะทำให้เกิด เศรษฐกิจชุมชนเกิดความหลากหลายในทางอาหารทางวัฒนธรรมทางอะไรต่างๆมากมายไปหมู่บ้านนี้ได้กินผักนี้หมู่บ้านนี้ได้กินผักนี้หมู่บ้านนี้มีข้าวแบบนี้หมู่บ้านนี้มีข้าวแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ทุกคนนี่ขายของได้ และ คนอื่นๆก็อยากจะมาชิมก็ต้องมากินที่นี่ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องรอกินที่บ้าน ก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจที่กระจายไปถึงทุกคน ทุกคนก็จะอยู่ได้ งานก็จะน้อยลง นี่คือ เศรษฐกิจที่อิงกับธรรมชาติ เวลาเราอิงกับธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติมันจะทำงานมากขึ้นทันทีที่เราเลิกใช้เคมีเนี่ย จุลินทรีย์ก็กลับมาไส้เดือนก็กลับมาจิ้งหรีดก็กลับมาพวก ตะขาบอะไรต่างๆก็จะกลับมาสร้างระบบนิเวศทำให้ จิ้งหรีดไส้เดือนขุดดินลงไปพรวนดินให้เราเอาออกซิเจนลงไปในดินจุลินทรีย์ก็ย่อยสิ่งที่ตายแล้วให้เป็นอาหารของพืชให้เราได้เรื่อยๆ โดยวิธีเนี้ยเราไม่ต้องไถไม่ต้องทำงานมากเลย ฉะนั้น การกลับมาสู่การเกษตรที่พึ่งพิงระบบของธรรมชาติเราจะไม่คิดว่าเรายิ่งใหญ่ เราไม่ใช่คนที่ ไปควบคุมธรรมชาติแต่เราเป็นแค่คนที่ไหลไปตาม กระบวนการหรือระบบของธรรมชาติ ซึ่งมันง่ายกว่าเยอะเลย ฉะนั้น การที่เรากลับมาสู่ การเกษตร ที่ ไหลไปตามระบบธรรมชาติเราจะใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อนไม่แพงสิ่งที่เราทำได้ และเราก็จะปลูกหลากหลาย การปลูกหลากหลายเนี่ยมันทำให้เรา ทำงานน้อยลงเพราะแต่ละอย่างมันจะพึ่งพา อาศัยซึ่งกันและกันมันเป็นวงจรชีวิตทุกชีวิตเนี่ยมันมีวงจรของมัน การที่เราไปแทรกแซงนี่คือเราไปตัดวงจรชีวิตของมัน ทำให้เราต้องทำงานมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเรา ปล่อยให้วงจรสร้างวงจรให้มันเป็นปกติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มนุษย์จะทำงานน้อยมาก ทำไมเราไม่พัฒนาไปสู่เส้นทางนี้ ซึ่งมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีอยู่มีกินมีความเพลิดเพลินมีความสนุกสนานมีชีวิตที่มีเวลาว่างมากขึ้น แต่วันนี้เราพัฒนาไปสู่ การผูกขาดของใครคนใดคนหนึ่ง ทุกคนต่างคลานเข้าไปให้เขาผูกขาดชีวิตเรา ทุกคนคลานเข้าไปเป็นทาสที่ดีของระบบ ทำงานให้เขาตัวเองนี่จะตายไม่มีจะอยู่ไม่มีจะกินไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวแต่เขานี่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น นี่คือระบบที่เป็นอยู่ ฉะนั้นระบบนี้มันจะเลี้ยงประชากรโลกไม่ได้เรากำลังกินโลกเรากำลังทำลายโลก แต่ถ้าเรากลับมาสู่ ระบบ ที่อิงกับ ระบบธรรมชาติเนี่ย มันจะเป็นระบบที่เราจะผลิตอาหารได้หลากหลายราคาถูกแล้วก็เลี้ยงทุกคนได้และก็ไม่ให้เกิดการผูกขาด มันจะเป็นการพึ่งพาพึ่งพิงทั้งคนด้วยกันเองและคนกับธรรมชาติ